สวัสดีครับ ท่านผู้ชมนักสะสมคนรุ่นใหม่ คนชอบเหรียญทุกคนทุกท่าน พบกันเช่นเคยกับช่องสมาคม ชาแนล คลิปนี้ช่องสมาคม ชาแนล ก็จะมาตอบคำถาม FC ที่คอมเมนต์เข้ามา เกี่ยวกับการรับซื้อเหรียญแปลก ตามที่ FC คอมเมนต์เข้ามานั้น ก็คอมเมนต์ถาม ซื้อจริงหรือเปล่า โดยเฉพาะคอมเมนต์ที่ทาง FC ถามเข้ามา คอมเมนต์เข้ามาก็เป็นคลิปของทางช่องของเราประกาศรับซื้อเหรียญชนิด 1 บาท ปีพ.ศ. 2530 คลิปนี้เราก็จะมาให้คำตอบว่าเหรียญแบบไหนเราซื้อ แล้วเราซื้อจริงหรือเปล่า แล้ว FC มีแบบนี้หรือเปล่า คลิปนี้เราก็จะได้ชัดเจนสักทีเกี่ยวกับการประกาศรับซื้อเหรียญของทางช่องของเรานะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราเช่นเคยนะครับ ก็ไปชมเหรียญที่ทางช่องของเราประกาศรับซื้ออันดับแรก ไปชมเหรียญรุ่นเก่าโบราณที่ทางช่องของเราประกาศรับซื้อก่อนเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับ ก็เป็นเหรียญชนิด 1 บาทนะครับ เป็นรุ่นเก่า เหรียญนี้เขาเรียกว่าเป็นเหรียญแรกนาขวัญนะครับ เป็นเหรียญรุ่นเก่าโบราณ เหรียญนี้ทางช่องของเราก็ประกาศรับซื้อนะครับ ก็ไม่ใช่ธรรมดานะครับ เหรียญนี้ ถ้าธรรมดาเราก็ไม่รับซื้อแปลกนะครับ ต้องเป็นเหรียญแปลกเท่านั้นที่เรารับซื้อนะครับ เหรียญนี้ก็เช่นกันเป็นเหรียญแปลก เป็นเหรียญแปลกแบบไหนจะให้ FC ดู 2 จุดนะครับ จุดที่ผิดปกติ จุดแรกนะครับ ก็จะให้ดูขอบรอบรอบเหรียญนี่แหละนะครับ ขอบรอบรอบเหรียญ เหรียญนี้ไม่มีขอบนะครับ ถ้ามีขอบจะเป็นแบบนี้ จะเป็นเหมือนฝั่งนี้นะครับ นี่คือขอบ แต่ฝั่งนี้ไม่มีขอบนะครับ สังเกตได้จากตัวหนังสือคำว่าพ.ศ. จะขาดไปครึ่งหนึ่งเลยของตัวเลข นี่คือเหรียญที่เราประกาศรับซื้อ ในคลิปที่ผ่านมาก็ลองย้อนเข้าไปดูอีกรอบหนึ่งก็ได้ นะครับ ถ้ามีแบบนี้เรารับซื้อแน่นอน นี่คือเหรียญ ที่เรารับซื้อเหรียญแรกนะครับเป็นเหรียญรุ่นเก่าโบราณ ต่อมานะครับ ก็เป็นเหรียญที่สอง ก็เป็นเหรียญ โบราณเช่นกันเหรียญรุ่นเก่าโบราณเช่นกันเหรียญนี้ก็จะเป็น ชนิด25สตางค์ตราแผ่นดิน ปีพ.ศ. 2500 นะครับ เหรียญนี้ไม่ใช่ธรรมดาถ้าธรรมดามันจะเป็นสีเหลือง นะครับเป็นสีทองเหลืองแต่เหรียญนี้เป็นสีขาว นะครับ ที่เราประกาศรับซื้อก็เป็นเหรียญแปลก แปลกแบบไหน เหรียญนี้ แม่เหล็กดูดติดนะครับ แม่เหล็กดูดติด เราจะพิสูจน์ให้ดู นะครับว่าแม่เหล็กดูดติดจริงหรือเปล่า ถ้าแม่เหล็กดูดติดเราซื้อแน่นอน นะครับ นี่คือเหรียญ รุ่นเก่าโบราณชนิด25สตางค์ ปีพ.ศ. 2500แม่เหล็กดูดติด นะครับเป็นสีขาวนะครับ นี่คือทางช่องของเราประกาศรับซื้อ นะครับ แล้วอีกแบบหนึ่งนะครับ ที่ทางช่องของเราประกาศรับซื้อ ก็คือ ชนิด1บาท รุ่นเก่าพระเศียรเล็ก ปีพ.ศ. 2536ปีพ.ศ. 2530และปีพ.ศ. 2536นะครับ ก็ต้องเป็นแม่เหล็กดูดติดเท่านั้นนะครับ เราถึงจะรับซื้อ นะครับ นี่คือพ.ศ. 2530นะครับรุ่นเก่าพระเศียรเล็ก นะครับเดี๋ยวเราจะพิสูจน์ให้ดู นะครับแม่เหล็กดูดติดนะครับ ปีพ.ศ. 2530นะครับ แม่เหล็กดูดติด นี่คือทางช่องของเราประกาศรับซื้อ นะครับต้องเป็นรุ่นเก่าพระเศียรเล็กนะครับ แล้วนี้อีกเหรียญหนึ่ง นะครับแม่เหล็กดูดติดเช่นกันปีพ.ศ. 2536นะครับ แม่เหล็กดูดติด ทางช่องของเรา ประกาศรับซื้อ ก็ต้องถ้าอยากดูไม่ชัดดูยังไม่ได้รายละเอียดก็ย้อนเข้าไปดูอีกรอบก็ได้ นะครับ ช่องของเราประกาศรับซื้อ ปีพ.ศ. 2530 ชนิด 1 บาท ปีพ.ศ. 2536 ชนิด 1 บาท แล้วก็เหรียญเก่าโบราณ 25 สตางค์ นะครับแม่เหล็กดูดติด ทางช่องของเราประกาศรับซื้อแน่นอน รับซื้อแน่นอนถ้าเพื่อนมี ถ้า FC มีนะครับ แล้วก็อีกแบบหนึ่งนะครับ แบบนี้นิยมทั่วไป แบบพระเศียรตรง นะครับ ทางช่องของเราก็รับซื้อ นะครับเคยประกาศรับซื้อ แบบนี้นะครับเรียกว่าพระเศียรตรง นะครับ ด้านหน้าตรงขึ้น ด้านหลังตรงขึ้น แบบนี้นะครับพระเศียรตรง และอีกแบบหนึ่งนะครับที่เราประกาศรับซื้อก็คือไม่มีขอบ นะครับ เป็นเหรียญเล็ก นะครับมีขอบนะครับเป็นเหรียญเล็ก เหรียญมีขอบต้องเป็นแบบนี้ นะครับต่างกันนะครับ มีขอบกับไม่มีขอบ ไม่ใช่เรารับซื้อมั่วๆนะครับ ต้องรับซื้อเหรียญแปลกเหรียญที่หายาก นะครับถ้าหาง่ายก็ไม่มีใครซื้อหรอกครับหาเอาเอง นะครับ ถ้ามีลักษณะตามที่ในคลิปนี้นะครับ ก็ส่งรูปมาให้ทางช่องของเราได้ดูแล้วก็พูดคุยตกลงราคากัน นะครับ เหรียญนี้ก็เช่นกันนะครับ ปีพ.ศ. 2530 ททหารหางสั้น อันนี้เราก็รับซื้อเช่นกันนะครับททหารหางสั้นนะครับ ต้องสังเกตททหารคำว่าบาทนะครับ หางททหาร หางตัวหางด้านหลังนะครับ ททหารหางสั้น แบบนี้นะครับ ให้สังเกตททหารถ้าททหารหางสั้นเราก็ซื้อแน่นอน ปีพ.ศ. 2530 นะครับทั้งหมดนี้ นะครับถ้าเพื่อนๆมี นะครับ ถ้าเพื่อนๆมีก็ลองส่งรูปมาประเมินราคา นะครับ พูด ถ้าจริงตรง เหมือนกับในคลิปทางช่องของเรา ก็จะพูดคุยเรื่องราคาขายไม่ขายก็อีกส่วนหนึ่งนะครับเราไม่ได้บังคับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอลาไปเพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ